กลับลาวไปซื้อใส่ในหลาเร็ว
พ่อใหญ่ขายสอบเท่าไหร่เนี่ย
กูได้ค่ารถกลับลาวอีหล่ะ
หมอ เขาบอกตีตนแถวมีเงินมาเนี่ย
เออบ่มี
ได้ค่าห้องมาแล้วบ่มีบ่
บ่
ขายมาตีตนค่ะ
ตกงานเนี่ยว่ะ เหลือสองสอบนี่ล่ะซื้อ เอามา 40-50 สอบเลย
โอ้ยต้องสภาพแล้วสิไหวว่า 50 สอบ
อันนี้มันงามเลยถ่านผม
50 สอบนะสอบอีก 48
ดำทุกอันเลยเห็นบ่
ถ่านดำ
งามเลยถ่านนี่ดำเลยดิ ซิมเบิ่งเนี่ย
มันงามบ่ ทาคิ้วแล้วหั่น เขียนคิ้วให้เบิ่งเนี่ย
เอามาซิมเบิ่งนี่ล่ะ กอกๆ ขนาดนั้นนี่ แต่ตัวกอกๆ ขนาดนั้น
โอ้ย อย่าสอบถามมาทานพ่อใหญ่อะ มันงามน่ะ เขียนคิ้วให้เบิ่งแน่
เหลือสองอันเอาเนาะ ตกลงแล้ว อ่ะ พอละ
พอแล้ว โทรศัพท์แล้วของว่ามัน
เก็บไว้ให้เด้อ หาเงินค่ารถกลับลาว
พ่อใหญ่บ่ได้จะสิเมือ
เมือแล้ว เดี๋ยวขายถ่านเหมือนกูเมือเลย
อ้าว
ไป เดี๋ยวเก็บไว้ให้ พอละ